นางฟ้าบางแขมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับนางฟ้าบางแขมจะนำเสนอในชุด สงกรานต์ปฐมดีมีดีนครปฐมนะครับ ซึ่งเราเปิดเรื่องอะไรครับ เรื่องของการเปิดสามเปิด เปิดที่หนึ่งครับ เปิดประตูแห่งความสำเร็จ เพราะเราใช้กิ่งไม้เงินทองซึ่งเป็นราชวรรณกรรมนะครับ ในการมาเปิดความสำเร็จดุจดังพรของหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ประตูที่สองคือประตูวัฒนธรรม เปิดสร้างโอกาส หมายความว่าเราเปิดโอกาสครับที่เยาวชนให้คนผู้สูงอายุครับได้มาสืบทอดวัฒนธรรม และที่สำคัญครับอันสุดท้าย คือการเปิดของดีนครปฐมซึ่งสะท้อนถึง ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไม่ว่าจะเป็นอาหาร festival หรือแม้กระทั่งการละเล่นต่างๆของเรา แน่นอนครับ คุณค่าจะเกิดขึ้นในงานสงกรานต์นอกจากจะเกิดขึ้นกับผู้แสดงแล้วต้องเกิดขึ้นกับโลกทั้งใบนี้ให้มองประเทศไทยครับ
น้อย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  สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจ ใครจากบ้านไปเราราดขันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกขัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัว ถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทย คนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน น้อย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  รถสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายาย รถสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำส่งน้ำพระให้ใจร่มเย็นละโกรธให้เป็นละโลภให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมปลดปลง ดับร้อนลงไหลไปกับน้ำน้อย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  ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
เสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงจากทีมนางฟ้าบางแขมนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะมีนะครับให้กับทีมที่รับรางวัลนี้นะครับอ่ะพร้อมไหมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตประกาศนะครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดการเต้นรำตามเพลงงานประเพณีสงกรานต์นะครับ จากวัดปฐมเจดีย์ประจำปีการศึกษาสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะติดปีการศึกษาแล้วคุณครูครับผมขออภัยนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ ได้แก่ ได้แก่ที่ไหนดีครับ ได้แก่ ทีม ทีม นางฟ้าบางแขมครับ สุดยอดจริงๆนะครับเชิญเลยนะครับผมวันนี้ทีนี้นะฮะก็การประกวดการเต้นรำตามเพลงนะครับได้ รับรางวัลชนะเลิศ อ๋อ เรียนเชิญเลยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามยก สอง สาม สี่ ห้า ตามนะครับ ท่องนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อ ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์
ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์
แด่ พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
บรมครูแห่งนาฏศิลป์
บรมครูแห่งนาฏศิลป์
พ่อปู่
พ่อปู่
พระพุทธมุนีฤาษี
พระพุทธมุนีฤาษี
ครูนาฏศิลป์
ครูนาฏศิลป์
พ่อครูพระพิราพ
พ่อครูพระพิราพ
บรมครูทางโขน
บรมครูทางโขน
ตลอดจน
ตลอดจน
พระศิวะ
พระศิวะ
พระนารายณ์
พระนารายณ์
พระพรหม
พระพรหม
พระแม่ทุกพระองค์
พระแม่พระองค์
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์ศพ
ตลอดจน
ตลอดจน
พระประคนทัพ
พระรักทัพ
ครูบรมครูทางดนตรี
ครูบรมครูทางดนตรี
ครูโนรา
ครูโนรา
ครูหนังใหญ่
ครูหนังใหญ่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ทั้งที่เป็นมนุษย์
ทั้งที่เป็นมนุษย์
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
ลูกขอฝากตัวเป็นศิษย์
ลูกขอฝากตัวเป็นศิษย์
และสิ่งใด
และสิ่งใด
ที่ได้กระทำ
ที่ได้กระทำ
ในความไม่ถูกต้อง
ในความไม่ถูกต้อง
ทั้งที่รู้
ทั้งที่รู้
และไม่รู้
และไม่รู้
ทั้งที่ประมาท
ทั้งที่ประมาท
และไม่ประมาท
และไม่ประมาท
ขอครูบาอาจารย์
ขอครูบาอาจารย์
จงให้อภัย
จงให้อภัย
และขอให้พร
และขอให้พร
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
ให้ลูกทั้งหมด
ให้ลูกทั้งหมด
บรรลุ
บรรลุ
ตามสิ่งที่ลูกต้องการ
ตามสิ่งที่ลูกต้องการ
ให้ผู้ชม
ให้ผู้ชม
มีความสุข
มีความสุข
มีความสนุกสนาน
มีความสนุกสนาน
และได้รับรางวัล
และได้รับรางวัล
เพื่อเป็นขวัญ
เพื่อเป็นขวัญ
และกำลังใจ
และกำลังใจ
ในการสืบทอด
ในการสืบทอด
นาฏศิลป์
นาฏศิลป์
ดนตรี
ดนตรี
บาสโลป
บาสโล
ตลอดการละเล่นต่าง
ตลอดการละเล่นต่างๆ
ๆ ให้มีชื่อเสียง
ให้มีชื่อเสียง
ให้แก่ตำบล
ให้แก่ตำบล
อำเภอ
อำเภอ
และจังหวัด
และจังหวัด
สาธุ
สาธุ
เอาไปแขวนที่ถังใหญ่เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้จะว่าไปถวายพระพิฆเนศให้พ่อปู่
ตักให้ย้ำยังตักแล้วใช่ไหม
เนี่ย
น้ำอ่ะน้ำ
น้ำของเขาแล้ว
แล้วเขาจะไป
รำคาญตามจริงแต่มาแต่
แกก็ไปเขาด้วย
ไม่ไม่เราเขากลับแล้วใช่ไหมไม่ซ้อมแล้วใช่ไหมแต่เราไม่ซ้อมแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เราก็เดินมาไปให้เขาก่อนแล้ว
ป้าแดงไม่เอ๊ะป้าเล็กไม่มา
ทั้งกล่องทั้งน้ำ
ร่วมไหม
นี่ไงมาแล้วยา
ถ่ายรูปรวม รปภที่รัก
เหยียบซ้ายหน่อยเออค่อยๆค่อยๆลง สวยออกมา
แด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 
ย่อย่อย่อเออ
เออ
พอ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะก้าวซ้ายเออลงปุ๊บอืม
เออช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร
พี่ติ๋มไม่ต้องสับเพราะพอพี่ติ๋มหันหน้าถูกแล้วบ๊อบต้องสับเพราะบ๊อบอีกหน้าหนึ่งเออ
เออ กูสับให้นี่
ย่อลง
นี่
เออ พอย่อลงเสร็จปุ๊บบ๊อบหันปุ๊บบ๊อบลงเหลี่ยมอ่ะพี่ติ๋มเหยียบก้าวขวาเหยียบซ้าย
ต้องให้ติ๋มขยับน้อยสุดอะ
เอาขวา
ให้ครูขยับเขาไม่ถึง
ขาไม่ถึงกูขาสั้น
อย่างนี้เราอย่างนี้มันถึงจะใกล้
ขาสั้นไม่ถอนขา
เวลาก้าวมันต้องก้าวอย่างนี้ก้าวขาแบบเพื่อมันใกล้ไง
ก้าวเพื่อความมั่นคงอ่ะ
เออปึ๊บก้าวไปพร้อมหมุน
เออได้
เหยียบเลย
ไม่เหยียบเลย
เดี๋ยวไฟมันแยงตา
ปุ๊บจากนั้นซอย
พี่เอก็
ซอยซอยไม่ต้องกางขาเหรอคะ
กลาง
กลางหนุมาน
หัน
ชอบเลยชอบเลยดึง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 
เปิด
ชอบไป
แต่วแต่แล้วแต่
รักเองก็ขอบใจเธอ สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจ ใครจากบ้านไปเรารักพันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องพักอีกครั้ง น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัว ถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทย คนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน น้อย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  น้อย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  น้อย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 รถสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย รถสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ใกล้ๆก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำส่งน้ำพระให้ใจร่มเย็นละโกรธให้เป็นละลงให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมปลดลง ดับร้อนลงเลยไปกับน้ำ น้อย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  น้อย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  รถสงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย รถสงกร เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยๆทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
หายใจเข้าสิบครั้งหายใจเข้าออกสิบครั้ง ครั้งที่หนึ่งเอาความทุกข์ทั้งหมดออก ครั้งที่สองเอาความกังวลออก ครั้งที่สาม เอาความเหนื่อยล้าออก ครั้งที่สี่เอาความเป็นตัวเองออก ครั้งที่ห้า เอาความเป็นตัวละครเข้าไปในตัวเรา ครั้งที่หก เอาพรอันประเสริฐของ หลวงพ่อพระร่วง เข้าข้างใน ครั้งที่เจ็ดเอาพรพระศิลาหลวงพ่อศิลา
ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ครั้งที่เก้าเอาครูบาอาจารย์
ขอพระภิกษุสงฆ์
และ
จงรับ
เอาความ
ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน ข้าวสาร พร้อมทั้งของบริวาร
วันนี้เรามา
ทั้งหลายเหล่านี้
เกิดอะไรขึ้นให้เหล่อย่างเดียวและใช้ประสิทธิสติตัวเองในการชมตัวเองให้จบ
เพื่อความ
พน้ำมนต์หนึ่งสอง
เพื่อความเจริญ แก่ครอบครัว
อ่า